สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง dandadan Season สองตอนที่สิบค่ะสำหรับ อี พี ที่แล้วเราก็สามารถปราบเด็กดื้ออย่างเดธปีศาจได้แล้วเนาะก็ เอ่อถือว่าปราบไม่ให้เอ่อน้องได้ไปแบบทำร้ายคนอื่นเนาะแต่ก็อาจจะยังต้องแบบเลี้ยงดูกันต่อไปให้น้องได้อ่าเรียนรู้ชีวิตเอ่อแบบว่าต้องเล่นยังไงมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนยังไงกินข้าวยังไง อะไรแบบนั้นไปเนาะ ก็ช่วยกันเลี้ยงน้องค่ะเออแต่เราคือเราแบบมานั่งคิดโมเมนต์ว่าเพราะว่า อี พี ที่แล้วอะจิจิเขาก็บอกว่าตอนอยู่บ้านอะเขาแปลงร่างเป็นเนตรปีศาจไปสองสามครั้งใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเอออย่างนี้แบบเนตรปีศาจเขาก็ได้อยู่กับพ่อแม่จีจิด้วยนะคือมันไม่ใช่แค่แบบพวกโมโม okarun อะไรที่แบบมาเป็นครอบครัวแต่แบบเออเขาอยู่ที่บ้านจีจิเขาก็อยู่กับพ่อแม่จีจิอะไรเงี้ยเออ เราก็รู้สึกเออเหมือนเนตรปีศาจเขาก็ได้มีพ่อแม่ด้วยเหมือนกันเงี้ยก็เออก็ถือว่าน่ารักดีแบบจีจิเขาก็บอกด้วยว่าเออเนตรปีศาจแบบทำตัวน่ารักมากเป็นเด็กดีมาก แต่ตอนท้ายก็จบไปที่การปรากฏตัวอีกครั้งของไข่ทองคำลูกป่องแปงของ okarun เนาะที่ก็หายหน้าหายตาไปนาน <laughs> ที่เราลืมเกือบลืมไปแล้วว่าเขายังเหลืออีกหนึ่งลูกนะจ๊ะที่งานนี้ก็คงได้เวลาจะไปตามหาลูกป่องแปงลูกนั้นอืมแล้วก็บุคคลที่อ่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมโรงเรียน ยังไงไหมนะที่ก็มายืนชวน okarun คุยบอกว่า okarun เป็นศัตรู ก็ไม่รู้ว่าศัตรูในแง่ไหน อืมแล้วก็ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะคะโดยที่ตอนนี้สมาชิกจะมีสิทธิ์ได้รับชมคลิป reaction สืบคดีปริศนาหมอยาตลับโคมแดงได้ก่อนใคร หกถึงเจ็ด ตอนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอยหรือที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรารวมถึงสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปต้องไปแสงมันมาตามขอบ อืมอืม มีหลายสีด้วยเหรอแต่ละอันไม่เหมือนกันเหรอ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน มีเพลงอะไร เราร้องเพลงแบบกลางถนนเงี้ยนะ เฮ้ยกระเป๋า อ๋อเปลี่ยนสีแล้วอ้าวหวีก็เหมือนกันนี่ ดีจังที่ระหว่างทางไม่มีคนอื่นเลย อ๋อ พอถึงโรงเรียนเราเงียบเลย หรือเขาแบบเขาได้มอง okarun เป็นศัตรูหรือเปล่า okarun เป็นไป <laughs> หรือเป็นแบบคนประเภทเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
落ち着け。朝の挨拶くらいどうってことないさ。昨日の夜散々練習したんだ。
เขาชอบโมโมะหรือเปล่า
抜かりはない。朝挨拶の素人だということを悟られてはならぬ。
นี่มัน อีพีนู้น หรือเปล่า นี้เหตุการณ์ตอนอีซีซั่นที่แล้วหรือปัจจุบัน
いや待てよ。いくら仲良くなったからっていきなり校門で待ってくれたりするか。これは誰か別の人を待ってるに違いない。スルーするのが正解だ。
เหตุการณ์ตอนซีซั่นที่แล้ว เราใช่ดูในมุมของคนนั้นเหรอ
遅いし、行こう。
อ๋อ <laughs> เขาคิดได้เป็นศัตรูเหรอ
ちょっと早くどいてくんない？マジうざい。
เขาอยู่ห้องเดียวกันไหมเนี่ย อ๋อ ต้อง ดู okarun ขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ ฉันจะนึกว่าเธอชอบ okarun มาก ผ่านไปไม่ได้
あの、すいません。綾瀬さんいますか？
え、誰？聞こえねえ。
昼らしい学食。
学食見てから行ってみよう。いない。購買に行ってみよう。
<laughs> อยู่ๆก็มีบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์แบบงงๆ
どこにもいない。
どこにもいない。
อืม เธอช้าไปหนึ่งสเต็ป
避けられてる。今朝自分がつまらない人間だとバレてしまってめんどくさくなったんだ。
もうどこにいんだよ、okarun は。昼休み終わっちゃうじゃん。そういや朝元気なかったかもな。
อย่าบอกนะว่าโมเมนต์นั้น
あんまグイグイ来られるの苦手かもな。
คนนั้นก็จะเห็นด้วย ไม่ใช่แค่เพื่อนโมโม
なんかちゃんと okarun の気持ち考えてあげれてなかったかもな。
予備軍的な感じだろうな。自分なんか友達に入ってないのかもしれない。
เอ๊ะเอ๊ะกูเริ่มกลัวแล้ว <laughs> ดูแบบ stalker มากสรุปคนนี้เขาตามหาใครตามหาโมโมหรือ okarun ดนตรีไม่มี <laughs> ไม่ใช่ดนตรีไม่มี
なんかめっちゃブルー。
なんて不甲斐ないんだ自分は。すいません。
โหมันอยู่ใกล้กัน
ごめん、okarun。
เอ้ยแล้วแต่ในตอนนั้นเราเห็นแค่เพื่อนโมโมคือยืนอยู่หน้าเพื่อนโมโมขนาดนี้จะพูดอะไรก็พูดมาเป็นแฟนกันดั้มแล้วไงก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรอ่ะ
かくなる上は力と狡猾さだ。さすれば勝つ。
ชัยชนะได้ไง
この戦場で後に戻れば地獄に落ちる。
เป็นเพลงเขาร้องนี่เพลงกันดั้มหรือเปล่า
君に話しかけている。
え、な、なんですか？どうして話しかけてきたんですか？
男に興味はないのだが仕方ない。君はどうして AyaseMomo さんと仲良くしていられるんだ。いわけではない。チビで冴えない君がだ。あの綾瀬桃といつも仲良くしているなんて。しかも最近は白鳥さんまで。教えたまえ方法を。美女にモテるやり方を。
โซนิกโซนิกผมเขาอย่างเท่
いや、自分全然モテてないですよ。
อยากรู้เฉยๆหรืออิจฉาไหม
okarun
มาถึงห้องเลยจ้ะ
もう一個の金玉。あ、ごめん、話割り込んじゃった。
というレベルでは全然ないですね。
เคล็ดลับก็คือโดนผีสิงกับ
okarun の友達？
いや、まあ友達の定義は人それぞれありますし、友達といえばそう言えるかもですね。
เพิ่งคุยกันเมื่อกี้
そっか、okarun と仲良くしてあげてね。あったのさ。
คนที่เนื้อหอมก็น่าจะโมโมะอะไร
綾瀬さん、その話外でしましょう。
わかったぞ。モテる秘訣。それは下ネタ。
ลูกต้อง เป่ง
あの、ちょっと。あなた ビー 組ですよね。あまり他クラスに出たり入ったりするのやめてもらえませんか。ああ、ごめん。気をつけまーす。じゃあ okarun 外行こう。
はい。
高倉くん、いやいや従う必要ないよ。
อ่ะ เป็นพวกข่าวลือนู่นนี่นั่นไง
自分で言えないなら私が言ってあげるから。
え、そうなの？いや、違いますけど。何の話ですか？
เปล่านะ
倉くん、今まで気づかなくてごめんね。私学級委員長だから何でも言って。
เขาชิลมากเลย
ねえ okarun、はっきり言えって、バカチンがって。
今言おうとしてるんですけど。
応答しないで。
え、
てめえちょっと黙れよ。あなたこそ大きな声出さないで。
喋らせて。
ちきしょう、モテやがって。
<laughs> มีผู้หญิงมาปกป้องเยอะแล้วกัน
どのタイミングで入ればモテる。テンガロンチンコ。金太負けるな。チンポ。
อืม
てめえ死にてえのか。
คืออืม <laughs> คือพอดีเรื่องมันซับซ้อนนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มุกค่ะมุกปกลูกปกแปงเนี่ย
あの女なんなの、マジ腹立つ。そもそもあいつが okarun の何を知ってんだっつうの。
自分もいろんなことが同時に押し寄せてきて反応できませんでした。
最近 okarun かっこいいからじゃね。
え、本当ですか？
เท่ขึ้นในสายตาเธอแก
やった。
อยู่ที่ตึกอพาร์ตเมนต์
大丈夫ですか？じゃあなんて言えばいいんですか？
いいよ、それで。okarun らしい。それより金玉だよ。ミーコの写真見たでしょ。
はい、見ました。金の玉の空間が歪んでいるように見えました。霊的なものが金玉をどこかに運んでいる最中だったのかも。
ターボババアも他の霊が欲しがるって言ってたもんね。
彼らは間違いなく下ネタを話している。
เออผมอุตส่าห์พูดเรื่องผีแล้วไง
なぜだ、なぜ高倉君の下ネタは良くて僕の下ネタは死に値するのか。そして綾瀬桃さんのような美女とイチャイチャしたい。
เอ้ย
あっちの方行ってみる？
いや、する。
มันไม่ใช่อยากจะมาจุ๊บกระจุ๊บได้นะโว้ย
しかし彼らはこんなところで何をしてるんだ。この団地に住んでいる風には見えないが。あ、え、いや、き、奇遇だな。あ、帰り道が同じだったのか。ん？
หืม
あれ？
อยู่ๆก็อย่างนี้เลยหรือ
このままでは綾瀬さんと僕、唇と唇が重なり合ってしまう。
ว้า
何がどうしてどうだった。
โอ้ยเลือดพุ่งแล้ว
こいつ okarun のクラスのエロ野郎じゃん。
あれ。
โดนลูกป่องเป่ง
金玉ゲットだぜ。
なるぜ。
โอ้โห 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 โอ้
ももちゃん、こいつ幽霊なんかじゃねえ。確かにいるぜ。そこに誰かが。
ใครอ่ะ อีตอนนั้นสรุปเลือด
ももちゃん気をつけて。
กูปากไปแล้ว
見えねえけどそこにいる。
あ、逃げた。
บังบังคับ
ももちゃん乗って。
ลูกบองแบงอยู่เหรอ
どうなってんのあれ。あそこ左曲がった。
ああ、おんぶしてる。
มาตื่นแล้วตอนนี้เนี่ย
のバック見張ってろ。抜くしたらぶち殺す。
ブラジャ
てめえは今ぶち殺すことが決定したぜ。
ー。なんでなんすか。僕の下ネタの何が悪いんですか。
下ネタがキモいんだよ。
言ってるじゃん、下ネタ言ってるじゃん。
มันอาจจะอยู่ที่คนพูดค่ะ
やば、見失った。
โอ้ เฮ้ยโอ้ยลูกสนิทนี่มันลูกสนิทหรือลูกแบทเจอร์
何あいつ、めっちゃ逃げるじゃん。
โอ้โหโอ้โหแล้วคนควบคุมอยู่ไหนวะเนี่ยหรือก็คือแบบ
ももちゃん、あいつ落ちたよ。
okarun、うちにしがみついて。
เอิม <laughs>
いた。
เฮ้อว้าย
大丈夫。
จุก
ちょっと待ってください。息ができない。
やばいですね。相手が見えないと自分がこんな無力だとは思いませんでした。
うちも同じだから。てかあいつずるくね。見えないって何さ。
ずるいとかないですから。
<laughs> มันเป็นคนดีบอกให้ฝากกระเป๋าไง
ももちゃん、作戦は？
ない。とにかくエロ野郎を助けるの優先。
เฮ้อ
そう、待てや。
ああ、すごい。助かった。ありがとう。
ไม่
ハグしたい。
バカ野郎ついてくんなよ。てかうちらの
กระเป๋าอะ
ももちゃん来るぜ。
君たちが何者かは後で聞かせてもらおう。ここは任せろ。
邪魔だから消えろ
จัดการยังไงก่อน
行くぞ、ジェットストリームアタック。
何にもなってねえよ。
なえるぜ。
奴を双方向から見るんだ。再帰性投影技術を使っている可能性が高い。
อืม เอ๊ะนี่ก็มารยาทดี อุอุ เอ๊ะ ตุ่น
本気出すぜ。
วิ่งไปถึงไหน
ナイスオカル。
กระแทกปิว
ナイス綾瀬さん。あんたもナイス。よくわかったね、あいつの弱点。
透明といえば光学迷彩だと思ってね。
คุณผมสายวิทย์ครับ เขาอ่านนิตยสารพรางตัว <laughs> พรางสายตา
エスエフでは基本でしょう。相手の見ている映像を感知して身につけているスーツにその映像を投影させ、あたかも体が透けているように見せは出ないのさ。
オカル、こいつ。
เรายืนอยู่กับ เรายืนอยู่กับโมโมก็ okarun ในตอนเนี้ย <laughs> ไม่ได้ฟัง เอ้ยมันไม่ใช่ตุน
何あれ、幽霊じゃない。怪獣だー。
ใครชื่อ
オカル、あいつ何？全然わかりません。
เป็นพวกเดียวกับอ
僕の手がかりで倒した金玉、どうなってる？
ี อีไอแก่คิโตเปล่าวะ
いちいち下ネタ言うな気持ち悪い。
ごめんなさい。でも嬉しいスキンシップ。
มาโซก็ยอม
透明の時は金玉見えてたのに、今は金玉要素なくね？まず動かないし、下降りて調べてみよう。
เฮ้ย
高倉君、教えて。どうすれば下ネタ成功する
<laughs> ไม่ได้เล่น
言わない方がいいですよ。
อืม
てめえ、さっきから下ネタ下ネタうるせえんだよ。
嬉しい。
โอ้โห โดนเตะตูด ไคจูของจริง เอ็มกลายเป็นแรดไปแล้ว มันแบบพองๆอ่ะ เอ้ยไปใหญ่แล้วอะไรเนี่ย มันดูเหมือนแบบลูกโป่งลมแบบ <laughs> แล้วไข่ทองคำไอ้ลูกโป่งแป่งไปไหนแล้วเนี่ย คนหายไปไหนหมดวะเนี่ย อ๋อใช่มันเป็นการแบบมันทะลุไปอีกมิติหนึ่งเออลืมไปเหมือนฟิล์มเหมือนตอน ตอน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  เอ่อตอนที่ okarun โมโม ไอระสู้กันที่โรงเรียนแล้วแบบก็ทะลุไปอีกมิติหนึ่งพอเราก็กลับมาก็เป็นนอนแก้ผ้าอยู่ในตึกเรียนเออลืมไป ไปจังหวะที่เป็นแสงสีเขียววืบมันก็คือทะลุไปอีกมิติหนึ่งก็เลยไม่มีคนอื่นเออลืมเออคือแบบตอนแรกมันก็ดูเหมือนตุ่นแต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นไคจูดูมีนอด้วยเออ ก็ไม่รู้ว่ามันคือแบบ เป็นพวกของอีอีเอเลียนอี อี ยู เอ็ม เอ ยายแก่คิโตหรือเปล่าส่งมาเปล่าวะ แล้วสรุปลูกของแปงนี่มันมันมีมันใช่ของจริงไหมเนี่ย <laughs> มันหายไปอีกแล้วอ่ะคือแบบเป็นลูกสนิชของจริง <laughs> เป็นลูกสนิชนี่ต้องให้แฮร์รี่มาช่วยจับแล้วมั้ง อืมแต่กลายเป็นไคจูไซเบอร์เลอร์ขนาดนี้ก็น่าคงน่าจะต้อง เอ่อให้ไอลากับจีจีมาช่วยแล้วแหละเออ ว่าแต่อีตาคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเขาบอกชื่อหรือยังวะเนี่ย <laughs> อีตาโอตาคุกันดั้มเนี่ยคือแบบสุดท้ายจะกลายมาเป็นกลุ่มก้อนแก๊งเดียวกันแล้วได้พลังอะไรกับเขาไหม หรือแบบเป็นลักษณะของแบบมันสมองด้วยความที่แบบอาจจะแบบอ่านอะไรสายวิทย์เยอะ แต่เอาจริงๆคือแบบได้ยินคำว่าลูกป่องแปงแล้วเข้าใจว่าเล่นมุกอะเข้าก็เข้าใจได้เพราะอย่างตอนจีจิได้ยินครั้งแรกจีจิก็ตกใจเหมือนกันจีจิก็คิดว่าเล่นมุกเหมือนกัน แต่จีจิก็ยังไม่พูดบ่อยขนาดนี้ แต่กลายเป็นว่า character ตัวนี้คือแบบ ย้อนไปตั้งแต่แบบ เอาจริงๆก็คือเรียกได้ว่าคงย้อนไปตั้งแต่แรกเพราะเขาเป็นเพื่อนร่วมห้อง okarun คือที่ผ่านมาเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขากับ okarun ก็เป็นคนแบบคนประเภทคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะไม่ได้โดนแบบคนแกล้งแบบ okarun ก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นพวกแบบ feel แบบสันโดษไม่มีเพื่อนอะไรแบบนั้นเหมือนกันเลย แต่พอวันหนึ่งที่มันกลายเป็นว่าแบบเฮ้ย okarun เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมีเพื่อนเริ่มแล้วแบบบอกผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยสาวๆสวยๆฮอตๆ <laughs> มาอยู่ล้อมรอบ okarun เขาก็เลยแบบไหนจะแบบอ่ะ moment แบบจุ๊บบังเอิญจุ๊บกันกับโมโมอีกอะไรอย่างงี้เขาเลยรู้สึกว่าแบบ คือมันแบบอาจจะไม่เชิงเป็นศัตรูขนาดนั้นแต่ก็อาจจะอ่ะมันจะอาจจะมี moment เอ้ยเหมือนเป็นศัตรูหัวใจอะไรเงี้ย แต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้นว่าแบบเอ้ยเป็นศัตรูว่าเขาจะต้องมองว่าเป็น okarun เป็นแบบเฮ้ยเราต้องมาแย่งชิงโมโมะกันอะไรอย่างนี้แต่ก็อาจจะออกแนวแบบ เอออยากได้เคล็ดลับ <laughs> แบบเห็น okarun เปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างนี้แต่เราว่าตรงจุดนั้นมันก็น่าจะเป็นผล ที่ทำให้แบบเพื่อนในห้องก็เหมือนแบบโดยเฉพาะผู้หญิง <laughs> ประเด็นคือโดยเฉพาะผู้หญิงแก <laughs> ที่แบบเข้ามาคุยกับ okarun อะไรอย่างเงี้ย อืม คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนไปแต่เราคิดว่ามันน่าจะมีเรื่องของบรรยากาศอะไรบางอย่างของ okarun ด้วยที่แบบ มันอาจจะดูแบบดูมีความแบบ อาจจะไม่เชิงว่าเป็นลักษณะแบบเออจะมาคบเป็นเพื่อนเลยขนาดนั้นแต่มันเหมือนกับว่า ทำให้คนแบบ อยากคุยด้วยมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ บรรยากาศมันอาจจะไม่ได้ดูแบบดูอึมครึมเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยคือตัวเขาเองก็อาจจะแบบไม่ได้คุยสุงสิงกับคนอื่นแต่ว่ามันก็มีบรรยากาศที่มันดูแบบ เออดูแบบอาจจะดูแบบสบายสบายมากขึ้น และยิ่งพอมันมี moment ที่แบบเหมือนเออโมโมะก็แบบเข้ามาหา okarun ตลอดเลยซึ่งแบบถ้าเป็นก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เคยคุยกันใช่ไหมบวกกับอาจจะข่าวเสียโมโมะด้วยอีกอะไรอีกคนก็เลยแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยต้องอาจจะต้องแบบเอ้ยต้องมาปกป้อง okarun หน่อยอย่างนี้ แต่มันก็มองได้อีกหลายแบบนะอีกอีกแบบหนึ่งที่เราคิดก็คือมันบางทีแบบมันจะมันก็มีคนประเภทที่แบบเราไม่กล้าคุยกับคนที่ เอ่อถูกบูลลี่หรือไม่มีคนคบเพราะเรากลัวถูกบูลลี่ไปด้วยถูกแบบไม่มีคนคบไปด้วยหรือถูกมองประหลาดไปด้วยอะไรแบบนั้นพอมาในตอนนี้ที่แบบ เออที่ผ่านมาเขาก็อาจจะแบบไม่ได้แบบไม่สนใจขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะแบบเอ้ยไม่ได้เป็นประเภทแบบกล้าเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยเออเห็น okarun โดนบูลลี่ก็แบบเอ้ยทำเป็นแบบไม่สนใจอะไรเงี้ยแต่ในใจก็อาจจะแบบไม่ชอบแต่ก็อาจจะแบบไม่กล้าเข้าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยในตอนนี้ที่แบบเอ้ยมันมีโมโมเข้ามาคุยหรือบางทีเขาอาจเขาก็อาจจะเห็นไอระที่แบบมี interaction กับ okarun ด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนระดับนี้ที่แบบเฮ้ยเขาแบบ สนิทสนมกับ okarun นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบเอ้ยออกไปปกป้องเราก็เหมือนแบบอาจจะเป็น feel เหมือนแบบกล้าที่จะคุยกับคนคนนี้มากขึ้น จากการที่เราแบบเอ้ยไม่กล้าคุยกับเขากลัวโดนบูลลี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็กล้าคุยกับเขามากขึ้นหรือแบบออกไปปกป้องเขา เพราะเราก็แบบดูเป็นคนดี <laughs> แต่เราคิดว่าหลักๆมันน่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศบรรยากาศรอบตัว okarun ได้มากกว่า หรือบางทีแบบบางทีคนในเรียนก็อาจจะเห็น interaction เขาเวลาแบบอยู่กับโมโมไอระจีจีอะไรอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า ว่าแบบเออมันดูแบบดูไม่ได้แบบเหมือน แบบอึมครึมเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือการที่แบบหรือแม้แต่ moment ที่เขานั่งอ่านนิตยสารอะไรของเขาไปอะไรเงี้ย มันก็แบบไม่ได้ดูแบบ จับเจ้าอะไรแบบนั้นเหมือนเมื่อก่อนมันก็ดูเหมือนแบบนั่งอ่านหนังสือปกติ ไม่แต่มันตลกตรงที่ตัวอีตาอีตาอีตาหื่นกามเนี่ย ก็อยู่ตรงนั้นด้วยตอนเหตุการณ์ที่ โมโมกับ okarun จุ๊บกันน่ะ <laughs> คือถ้าได้คือโอเคแหละด้วยความที่แบบ character นี้มันเพิ่งมาเปิดเผยตอนนี้เนาะในตอนนั้นเรายังไม่รู้จักเขา แต่ประเด็นคือเขายืนอยู่หน้าเพื่อนโมโมเลยตรงนั้น แล้วซึ่งณ moment นั้นก็คือมีแค่ มีแค่แบบคือมันมีแค่ interaction ระหว่างโมโมกับเพื่อนที่แบบเอ้ยแบบเอ้ยจูบกันอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบคนคนตัวคนคนนี้เขาก็ เออคือณ moment นั้น ตอนที่คือโมโมกับ okarun ก็ต้องตกใจที่แบบมีคนเห็นถึงสามคนจริงไหม <laughs> แต่ตรงนั้นมันคือณ moment นั้นมันเหมือนแบบเออคือมีแค่แบบเพื่อนโมโมอยู่สองคนจริงๆหรือเขาเป็นบุคคลที่ไร้ตัวตนอยู่นอกสายตาคนอื่นจริงๆเหรอขนาดนั้นเลยนะ แต่มันก็เหมือนเป็น moment ที่แบบทำให้เราได้ย้อนกลับไปดู moment เออแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสมัยแรกๆของคู่นี้อีกครั้งนึงนะนะอีกครั้งหนึ่งเนาะในตอนโดยเฉพาะแบบในตอนนี้ที่ความสัมพันธ์เขามันแบบมันมันแฟนได้แล้วอ่ะเออมันแบบอืมอืมอืมกันแล้วอ่ะ <laughs> อะไรนะแต่แบบเออใน moment ในสมัยนั้นมันยังเป็นแบบช่วงที่แบบเริ่มจะรู้สึกแบบเอ้ยทำตัวไม่ถูกจั๊กจี้หัวใจแบบสมัยแบบแรกๆอืมก็แบบความสัมพันธ์เขามันพัฒนามาถึงจุดนี้แล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการนำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย